สวัสดีค่ะท่านผู้ชม จากนี้รับชมรายการธรรมสาธุ แล้วมาพบกับความสุขที่แท้จริงจากคำสอนของพระพุทธเจ้าในมงคลชีวิต และต่อด้วยพลเมืองยุคใหม่หัวใจดิจิทัล เวลา 8 นาฬิกา 10 นาที ได้เวลาของรายการ I Can Say ค่ะ เรื่องยังไม่เกิดอย่าพูดส่งเดช พระบรมราโชวาท พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร จบจากแจ้งรายการพบกับดนตรีไทยวัยใส จบแล้วรับชมครีเอเตอร์เป็นได้ง่ายจัง เวลา 9 นาฬิกา 30 นาที มาดูแลและรักษาสุขภาพจิต ผ่านรายการเช็คลิสต์สุขภาพจิต The Family และต่อด้วยรายการวิทยาศาสตร์ประถมศึกษา จากนั้นปิดท้ายช่วงนี้กับรายการศิลป์เสมอค่ะ เด็กวัยรุ่นสมัยใหม่ห่างไกลยาเสพติดนะคะ จากนี้ไปรับชมรายการ Max Math Science เวลา 13 นาฬิการับชมข่าวการศึกษา ตามด้วยรายการเกาหลีมีศัพท์ จบแล้วรับชมเจแปนมาดูมะ และปิดท้ายช่วงนี้กับรายการ Hello English ค่ะ ทิ้งขยะไม่ลงถังเป็นการกระทำที่ไม่ดีนะคะ จากนี้ไปเชิญรับชมรายการขนมไทยใส่ไอเดีย เวลา 15 นาฬิกาพบกับรายการค้าขายไฮเทค จบแล้วติดตามชม iStar Science และปิดท้ายช่วงนี้กับ Smart Kid เด็กไฮเทคค่ะ ช่วยกันปลูกป่าวันนี้เพื่อวันที่ดีในวันหน้านะคะ จบจากแจ้งรายการมาติดตามข่าวแวดวงการศึกษากับข่าวการศึกษา เวลา 17 นาฬิกา 30 นาทีมาดูแลสุขภาพจิตของเรา ในรายการเช็คลิสต์สุขภาพจิต The Family จบแล้วมาปิดท้ายช่วงนี้กับรายการฟื้นฟูดูเฟิร์มค่ะ ลดเค็มวันละนิดเพื่อชีวิตเพื่อสุขภาพนะคะ จากนี้ไปเชิญรับชมรายการติวเข้มเติมเต็มความรู้ Nnet ม.ปลาย เวลา 20 นาฬิกาได้เวลาของข่าวในพระราชสำนัก และมาปิดท้ายช่วงนี้กับรายการ Creator เป็นได้ง่ายจังค่ะ จบจากแจ้งรายการพบกับดนตรีไทยวัยใส แล้วมาติดตามชมรายการที่นี่มีเรื่อง ก่อนนอนคืนนี้มาสวดมนต์ไปกับรายการธรรมะสาธุนะคะ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน ราตรีสวัสดิ์ค่ะ